อุปติกถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นมะยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว หิความพิสดารว่าอัตโธอันว่าเนื้อความอาจริเยนะอันพระอาจารย์สังวรรณยันเตนะผู้เมื่อสังวรรณาสุตตัดถังซึ่งอัตแห่งพระสูตรวัตวากล่าวแล้วสุตตุปปติงจะซึ่งเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นแห่งพระสูตรด้วยสุตตัสสะววัฏฐานังจะซึ่งการกำหนดซึ่งพระสูตรด้วยปฐมังกร สังวรรณิยเต ย่อมสังวรรณาปัจฉาในภายหลังตัสมาเพราะเหตุนั้น สุตตุปปัตตยาทิอุปติ อันว่าเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นมีเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นแห่งพระสูตรเป็นต้นมะยาอันข้าพเจ้าอุจเตจะกล่าว หิจริงอยู่ อุปติอันว่าเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นสัพพสุตตานังแห่งพระสูตรทั้งปวงทั้งหลายจะตุพิธาอันมีอย่างสี่อิติคืออัตตัชชาสยาอุปติจะ อันว่าเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นเพราะอัธยาศัยของตนด้วยปรัชชาสยาอุปติจะอันว่าเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นเพราะอัธยาศัยของบุคคลอื่นด้วย อัตตุปปติกาอุปติจะ อันว่าเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นเพราะความเกิดขึ้นแห่งเนื้อความด้วย ปุจฉาวสิกาอุปติจะ อันว่าเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นเพราะอำนาจแห่งคำถามด้วยโหติย่อมมี ตัทธะจตุพิธาสุอุปติสุทวยตานุปัสสนาทีนังสุตตานังอัตตัชชาสยโตอุปติ ในเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นทั้งหลายอันมีอย่างสี่เหล่านั้นหนา อันว่าเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นเพราะอัธยาศัยของตนแห่งพระสูตรทั้งหลายมีทวยตานุปัสสนาสูตรเป็นต้นโหติย่อมมี อุปติอันว่าเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นปรัชชาสยโตเพราะอัธยาศัยของบุคคลอื่นเมตตสุตตาทีนังสุตตานังแห่งพระสูตรทั้งหลายมีเมตตาสูตรเป็นต้นโหติย่อมมี อุปติอันว่าเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นอัตถุปติโตเพราะความเกิดขึ้นแห่งเนื้อความโอรคะสุตตาทีนังสุตตานังแห่งพระสูตรทั้งหลายมีโอรคสูตรเป็นต้นโหติย่อมมี อุปติอันว่าเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นปุจฉาวสโตเพราะอำนาจแห่งคำถามวัมมิกสุตตาทีนังสุตตานังแห่งพระสูตรทั้งหลายมีวัมมิกสูตรเป็นต้นโหติย่อมมี ตาสุจตุพิธาสุอุปติสุปุจฉาวสิกุปติ ในเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นทั้งหลายอันมีอย่างสี่เหล่านั้นหนา อันว่าเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นเพราะอำนาจแห่งคำถามบัณฑิเตนะอันบัณฑิตอธิเปตาประสงค์เอาแล้วอิทะมังคลสุเตในมงคลสูตรนี้หิจริงอยู่ มังคลสุตตังปิ แม้อันว่ามงคลสูตรปุจฉาวสโตอุปัชติเอวะย่อมเกิดขึ้นเพราะอำนาจแห่งคำทูลถามนั่นเทียว อนุปุพพีกถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับตัตตระปเพในข้อนั้นออย่างนี้ กิระได้ยินว่า มหาชนะอันว่ามหาชนทั้งหลายชัมพุทีเปในชมพูทวีปสันนิปติตวาประชุมกันแล้วตัตถะตัตถะฐาเนสุในที่ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นนครทวารสันธาคารสภาทีสุ มีประตูแห่งพระนครและท้องพระโรงและที่ประชุมเป็นต้น หิรัญยสุวรรณังทัตตวาปิ แม้ให้แล้วซึ่งเงินและทองอัญญมันยังซึ่งกันและกันกถาเปนติย่อมให้กล่าวกระทังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวพาหิระกานังชนานังของชนทั้งหลายผู้มีในภายนอกนานัปการังอันมีประการต่างๆสีตาหรนาธิกังมีการนำมาซึ่งนางสีดาเป็นต้น กถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวเอเกกาหนึ่งหนึ่งนิทาติย่อมจบจาตุมมาสัจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งเดือนสี่ เอกทิวสังในวันหนึ่ง มังคลกถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งมงคล อุทปาธิได้เกิดขึ้นแล้วตัทธสภายังในที่ประชุมนั้นว่า กิงนุโขอันว่าอะไรนอแลมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็น ทิฏฐังรูปังอันว่ารูปอันอันบุคคลเห็นแล้วกิงหรือมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็น สุตังสัทธชาตังอันว่าเสียงอันอันบุคคลฟังแล้วกิงหรือมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็น มุตังอารมณังอันว่าอารมณ์อันอันบุคคลรู้แล้วกิงหรือมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็น โกอันว่าใครชานาติย่อมรู้มังคลังซึ่งมงคลอิติดังนี้ ทิฏฐมังคละ อัฏฐะครั้งนั้น ปุริโสอันว่าปุรุษเอโกคนหนึ่งทิฏฐมังคลิโกนามะชื่อว่าทิฏฐมังคลิกะอาหะกล่าวแล้วว่าอหังอันว่าข้าพเจ้าชานามิย่อมรู้มังคลังซึ่งมงคล ทิฏฐังรูปังอันว่ารูปอันอันบุคคลเห็นแล้วมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็นโลเกในโลก รูปังอันว่ารูปอภิมังคละสัมมตังอันอันบุคคลรู้พร้อมแล้วว่าเป็นมงคลอันยิ่ง ทิฏฐังนามะชื่อว่ารูปอันบุคคลเห็นแล้ว รูปังอันว่ารูปอภิมังคละสัมมตังอันอันบุคคลรู้พร้อมแล้วว่าเป็นมงคลยิ่ง ทิฏฐังนามะชื่อว่ารูปอันบุคคลเห็นแล้วไสยถีทังอย่างไรนี้ เอกัจโจปุคโลอันว่าบุคคลบางคนอิทะโลเกในโลกนี้อุทายะลุกขึ้นแล้วกาลสะเอวะต่อการนั่นเทียว ปัสสติย่อมเห็นว่าตะสกุนังวาซึ่งนกแอ่นลมบ้าง เวโลวลัตถิงวาซึ่งมะตูมอ่อนบ้างคัพพินิงอิทถิงวาซึ่งหญิงผู้มีครรภ์บ้าง กุมารเก ลังกตปฏิยัตเตวาซึ่งเด็กน้อยทั้งหลายผู้อันบุคคลทั้งประดับแล้วทั้งตกแต่งแล้วบ้างปุณณคตังวาซึ่งหม้อน้ำอันเต็มแล้วบ้าง อัลละโรหิตะมัชฌังวา ซึ่งปลาตะเพียนสดบ้าง อาชันยังวาซึ่งม้าอาชาในบ้างอาชัญยระถังวาซึ่งรถอันเทียมแล้วด้วยม้าอาชาในบ้างอสุพังวาซึ่งโคอสุภะบ้างคาวิงวาซึ่งแม่โคบ้าง กะปิลังวาซึ่งโคแดงบ้าง วาปนะก็หรือว่าปัสสติย่อมเห็นรูปังซึ่งรูปเอวรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูปยังกินจิอย่างใดอย่างหนึ่ง อันยังปิแม้อื่นอภิมังคละสัมมตังอันบุคคลรู้พร้อมแล้วว่าเป็นมงคลยิ่งอิทังรูปังอันว่ารูปนี้ชเนนะอันชนวุจติย่อมเรียกทิฏฐมังคลังว่าเป็นรูปอันบุคคลเห็นแล้วเป็นมงคลอิติดังนี้ สุตตมังคละ ปุริโสอนุบุรุษเอโกคนหนึ่งสุตตมังคลิโกนามะ ชื่อว่าสุตตมังคลิกะสุตตวาฟังแล้วตั้งวจนังซึ่งคำนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า โพเนท่านผู้เจริญเอตังจักขุนามะชื่ออันว่าจักษุนั้นปัสสติย่อมเห็นรูปังซึ่งรูปสุจิงปิอันสะอาดบ้างอสุจิงปิอันไม่สะอาดบ้างสุนทรังปิอันดีบ้างอสุนทรังปิอันไม่ดีบ้างมนาปังปิอันเป็นที่ยังใจให้เอิบอาบบ้างอมนาปังปิอันไม่เป็นที่ยังใจให้เอิบอาบบ้างยะทิผิว่า เตนะจักขุนาทิฏฐังรูปัง อันวรูปอันจักษุนั้นเห็นแล้วมังคลังพึงเป็นมงคลสิยาพึงเป็นไซ เตนะจักขุนาทิฏฐังรูปังอันวรูปอันจักษุนั้นเห็นแล้วสัพพังปิแม้ทั้งปวงมังคลังพึงเป็นมงคลสิยาพึงเป็น ตัสมาเพราะเหตุนั้นทิฏฐังรูปังอันวรูปอันบุคคลเห็นแล้วมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็นนะหาไม่ได้ อปิจะโขปนะก็อีกอย่างหนึ่งแลสุตังสัทธชาตังอันว่าเสียงอันบุคคลฟังแล้วมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็น สัทโธอันว่าเสียงอภิมังคละสัมมโตอันบุคคลรู้พร้อมแล้วว่าเป็นมงคลยิ่งสุตังนามะชื่อว่าเสียงอันบุคคลฟังแล้ว สัทโธอันว่าเสียงอภิมังคละสัมมโต อันบุคคลรู้พร้อมแล้วว่าเป็นมงคลยิ่งสุตังนามะชื่อว่าเสียงอันบุคคลฟังแล้วไสยถีทางอย่างไรนี้ เอกโจปุคโลอันว่าบุคคลบางคนอิทะโลเกในโลกนี้อุทายะลุกขึ้นแล้วกาลสเอวะต่อการนั่นเทียวสุนาติย่อมฟัง วัฏฐาอิติวาว่าเจริญแล้วดังนี้บ้าง วัฏฐมานาอิติวาว่าเจริญอยู่ดังนี้บ้าง ปุณณาอิติวาว่าเต็มแล้วดังนี้บ้าง ปุตสาอิติวาว่าขาวดังนี้บ้าง สุมนาอิติวาว่าผู้มีใจดีดังนี้บ้าง สิริอิติวาว่าอันว่าสิริดังนี้บ้าง สิริวัฏฐาอิติวาว่าสิริเจริญแล้วดังนี้บ้าง อัจฉะสุนัขตังสุมุหุตตังสุทิวสังสุมังคลังโหติอิติวา ว่าอันว่าวันนี้เป็นฤกษ์ดีเป็นยามดีเป็นวันดีเป็นมงคลดีย่อมเป็นดังนี้บ้าง วาหรือว่าสุนาติย่อมฟังสัทธังซึ่งเสียงเอวรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูปยังกินจิอย่างใดอย่างหนึ่ง อภิมังคละสัมมตังอันอันบุคคลรู้พร้อมแล้วว่าเป็นมงคลยิ่ง อิทังสัทธชาตังอันว่าเสียงนี้ชเนนะอันชนวุจติย่อมเรียกสุตตะมังคลังว่าเป็นเสียงอันบุคคลฟังแล้วเป็นมงคลอิติดังนี้ มุตตะมังคละ ปุริโสอันว่าบุรุษเอโกคนหนึ่งมุตตะมังคลิโกนามะชื่อว่ามุตตะมังคลิกะสุตวาฟังแล้วตังวจนังซึ่งคำนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า โพแน่ท่านผู้เจริญ เอตังโสตังนามะชื่ออันว่าโสตะนั้นสุนาติย่อมฟังสัทธังซึ่งเสียงสาทุงปิอันดีบ้างอสาทุงปิอันไม่ดีบ้างมนาปังปิอันเป็นที่ยังใจให้เอิบอาบบ้างอมนาปังปิอันไม่เป็นที่ยังใจให้เอิบอาบบ้าง ยะทิภิวาเตนะโสเตนะสุตังสัทธชาตัง อันว่าเสียงอันโสตะนั้นฟังแล้ว มังคลังพึงเป็นมงคลสิยาพึงเป็นไซ เตนะโสเตนะสุตังสัทธชาตัง อันว่าเสียงอันอันโสตะนั้นฟังแล้วสัพพังปิแม้ทั้งปวงมังคลังพึงเป็นมงคลสิยาพึงเป็น ตัสมาเพราะเหตุนั้น สุตังสัทธชาตัง อันว่าเสียงอันอันบุคคลฟังแล้วมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็นนะหาไม่ได้ อปิจะโคปนะ ก็อีกอย่างหนึ่งแล มุตังอารมณังอันว่าอารมณ์อันอันบุคคลรู้แล้วมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็น ขันธรสโพธพังอันว่ากลิ่นและรสและโผฏฐัพพะ อภิมังคละสมตังอันอันบุคคลรู้พร้อมแล้วว่าเป็นมงคลยิ่งมุตังนามะชื่อว่าอารมณ์อันบุคคลรู้แล้ว ขันธรสโผฏฐพัง อันว่ากลิ่นและรสและโผฏฐัพพะ อภิมังคละสัมมตังอันอันบุคคลรู้พร้อมแล้วว่าเป็นมงคลยิ่งมุตังนามะชื่อว่าอารมณ์อันบุคคลรู้แล้วไสยทีทังอย่างไรนี้ เอกโจปุคโลอันว่าบุคคลบางคนอิทะโลเกในโลกนี้อุทายะลุกขึ้นแล้วกาลสะเอวะต่อการนั่นเทียว ปทุมะคันธาทิปุพพคันทังคายติวา ย่อมดมซึ่งกลิ่นแห่งดอกไม้มีกลิ่นแห่งดอกปทุมเป็นต้นหรือ ปุสทันตกัตถังคาทติวาหรือว่าย่อมเคี้ยวซึ่งไม้สีฟันอันขาว ปะทวิงอามสติวาย่อมจับต้องซึ่งแผ่นดินหรือหริตสัสสังอามสติวาหรือว่าย่อมจับต้องซึ่งข้าวกล้าอันเขียวสดอัลละโคมยังอามสติวาย่อมจับต้องซึ่งโคมัยอันสดหรือกัจฉปังอามสติวาหรือว่าย่อมจับต้องซึ่งเตาติละวาหังอามสติวาย่อมจับต้องซึ่งเกวียนอันเต็มแล้วด้วยงาหรือปุพพังอามสติวาหรือว่าย่อมจับต้องซึ่งดอกไม้พลังอามสติวาย่อมจับต้องซึ่งผลไม้หรือ ปุสมติกายะสัมมาลิปติวาหรือว่า ย่อมลูบไล้ด้วยดินสอพรองโดยถูกต้อง ปุสสาตกังนิวาเสติวาย่อมนุ่งซึ่งผ้าสาดกอันขาวหรือ ปุสเวทนังทาเรติวาหรือว่าย่อมส่งไว้ซึ่งผ้าโพกอันขาว วาปนะก็หรือว่า คันทังคายติวาย่อมดมซึ่งกลิ่นหรือระสังสายติวาหรือว่าย่อมลิ้มซึ่งรส โพธพังภุสติวาหรือว่าย่อมถูกต้องซึ่งโพธพะเอวรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูปยังกินจิอย่างใดอย่างหนึ่งอันยังปิแม้อื่น อภิมังคละสัมมตัง อันอันบุคคลรู้พร้อมแล้วว่าเป็นมงคลยิ่ง อิทังคันทรสโพธพังอันว่ากลิ่นและรสและโผฏฐัพพะนี้ชเนนะอันชนวุจติย่อมเรียก มุตะมังคลังว่าเป็นอารมณ์อันบุคคลรู้แล้วเป็นมงคลอิติดังนี้ ตะโยปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลายสามเตเหล่านั้นณอสักขิงสุไม่ได้อาจแล้วอัญญมันยังสัญญาเปตุงเพื่ออันยังกันและกันให้รู้พร้อมปณส่วนว่า ตะทันเยสุมนุสเสสุเอกเจมนุสสาในมนุษย์ทั้งหลายเหล่าอื่นจากบุรุษสามคนนั้นหนา อันว่ามนุษย์ทั้งหลายบางพวกคันหิงสุถือเอาแล้ววจนังซึ่งคำเตสังปุริสานังของบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นเอกเจมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายบางพวกณคันหิงสุไม่ถือเอาแล้วเยมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่าใดณคันหิงสุไม่ถือเอาแล้วเตมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นวิวะถิงสุเถียงแล้ว เตหิคันหะเกหิมนุสเสหิสัตถิงกับด้วยมนุษย์ทั้งหลายผู้ถือเอาเหล่านั้น เยมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่าใดคันหิงสุถือเอาแล้ววจนังซึ่งคำทิฏฐมังคลิกสะของนายทิฏฐมังคลิกะ เตมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นคตาถึงแล้วนิฏถังซึ่งความตกลงใจว่าทิฏฐังรูปังเอวะอันว่ารูปอันอันบุคคลเห็นแล้วนั่นเทียวมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เยมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่าใดคันหิงสุถือเอาแล้ววจนังซึ่งคำอิตเรสังปุริสานังของบุรุษทั้งหลายเหล่านอกนี้ เตมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นคตาถึงแล้วนิทังซึ่งความตกลงใจว่า สุตังสัทธชาตังเอวะ อันว่าเสียงอันบุคคลฟังแล้วนั่นเทียวมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็น มุตังอารมณังเอวะ อันว่าอารมณ์อันบุคคลรู้แล้วนั่นเทียวมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ มังคลกถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งมงคลอย่างนี้ปาตกาปรากฏแล้วสกละชัมพุทีเปในชมพูทวีปทั้งสิ้นเอวังด้วยประการฉะนี้ อะถะครั้งนั้น มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายสกละชัมพุทีเปในชมพูทวีปทั้งสิ้นคุมพะคุมพาเป็นพวกและพวกคุตวาเป็นจินตยิงสุคิดแล้วมังคลานิซึ่งมงคลทั้งหลายว่ากิงนุโขอันว่าอะไรหนอแลมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เตสังมนุสานังอารักขเทวตาปิ แม้อันว่าเทวดาผู้อารักขาทั้งหลายในมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นสุตวาฟังแล้วกระทั่งซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวตั้งนั้น มนุสโตจากมนุษย์จินตยิงสุคิดแล้วมังคลานิซึ่งมงคลทั้งหลายตถาเอวะเหมือนอย่างนั้นนั่นเทียว เทวพรหมาโนอันว่าเทวดาและพรหมทั้งหลายอิติคือภุมมเทวดาอันว่าภุมมเทวดาทั้งหลายมนุสสานังอารักขเทวตานังมิตตาผู้เป็นมิตรของเทวดาผู้อารักขาทั้งหลายซึ่งมนุษย์ทั้งหลายอากาสัทธกเทวตาอันว่าอากาสัทธกเทวตาทั้งหลายตาสังภุมมเทวตานังมิตตาผู้เป็นมิตรของภุมมเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นเทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายจาตุมมหาราชิกาผู้อยู่ในเทวโลกชั้นจาตุมมหาราช เตสังอากาสัทธกะเทวตานังมิตตาผู้เป็นมิตรของอากาสัทธกะเทวตาทั้งหลายเหล่านั้น อกนิฏฐเทวตาอันว่าอกนิฏฐเทวดาทั้งหลายสุทัสสีเทวตานังมิตตาผู้เป็นมิตรของสุทัสสีเทวดาทั้งหลายสุตวาฟังแล้วตั้งกระทั่งซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนั้นตะโตตะโตอัตโนมิตตโตจากมิตรของตนนั้นนั้นขุมพะขุมพาเป็นพวกและพวกคุตวาเป็นจินตยิงสุคิดแล้วมังคลานิซึ่งมงคลทั้งหลายอุปาเยนะด้วยอุบายเอเตนะเอวะนั่นนั่นเทียว มังคละจินตาอันว่าการคิดซึ่งมงคลอุทปาธิได้เกิดขึ้นแล้วสัพพทาเนสุในที่ทั้งหลายทั้งปวงยาวะทัสสหสจักวาเลสุเพียงไรในหมื่นแห่งจักรวาลทั้งหลายเอวังด้วยประการฉนี้ จักก็ มังคละจินตาอันว่าการคิดซึ่งมงคลอุปปนาอันเกิดขึ้นแล้วสานั้นอิทังวัตถุมังคลังโหติอิติวินิชยังอัปปัตตวาเอวะ ไม่ถึงแล้วซึ่งการตัดสินว่าอันว่าสิ่งนี้เป็นมงคลย่อมเป็นดังนี้นั่นเทียวอัฏฐาสิได้ตั้งอยู่แล้ววัดสานิสิ้นปีทั้งหลายทวาทสะ12ตถาในการนั้นเทวมนุสสาอันว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสัพเพทั้งปวงทเปตวาเว้นอริยสาวเกซึ่งพระอริยสาวกทั้งหลาย พินนาแตกแล้วติทาโดยส่วนสามทิฏฐสุตมุตตวเสนะด้วยสามารถแห่งทิฏฐมงคลและสุตมงคลและมุตตมงคล เอโกปิปุคโลอันว่าบุคคลแม้คนหนึ่ง นิทังคโตผู้ถึงแล้วซึ่งความตกลงยถาพุจโตตามความเป็นจริงว่าอิทังเอวะวัตถุอันว่าสิ่งนี้นั่นเทียวมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ณอโหสิไม่ได้มีแล้ว อัฏฐครั้งนั้นสุทธาวาสเทวตาอันว่าเทวดาผู้อยู่ในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสทั้งหลายยัตวารู้แล้วจิตตังซึ่งจิตมนุสสานังของมนุษย์ทั้งหลายวิจริตวาโอโรเจนติเที่ยวไปบอกอยู่มนุสสปเถ ในถิ่นของมนุษย์ว่า สัมมาสัมพุทโธอันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากถายิสติจักตรัสมังคลังซึ่งมงคลอัจเยนะโดยอันล่วงไปวสานังแห่งปีทั้งหลายทวาทสนัง12อิติดังนี้ อัฏฐครั้งนั้นเทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายตาวติงสาผู้อยู่ในเทวโลกชั้นดาวดึงส์สมาคันตวามาพร้อมกันแล้วทวาทสวสัจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งปี12อุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสักกังซึ่งท้าวสกะเทวินทังผู้เป็นจอมแห่งเทพอาหังสุกราบทูลแล้วว่า มาริสะข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์มังคละปัญหาอันว่ามงคลปัญหาสมมติตาตั้งขึ้นพร้อมแล้วเอเกเทวมนุสสาอันว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพวกหนึ่งวทันติย่อมกล่าวว่า ทิฏฐังรูปังอันว่ารูปอันอันบุคคลเห็นแล้วมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เอเกเทวมนุสสาอันว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบางพวกวทันติย่อมกล่าวว่าสุตังสัทธชาตังอันว่าเสียงอันอันบุคคลฟังแล้วมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เอเกเทวมนุสสาอันว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพวกหนึ่งวทันติย่อมกล่าวว่า มุตังอารัมมนังอันว่าอารมณ์อันอันบุคคลรู้แล้วมังคลังเป็นมงคลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ตัถะปัญหายังในปัญหานั้น เมื่อยังอนิจถังคตาอัมหะจะ อันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้ไม่ถึงแล้วซึ่งความตกลงย่อมเป็นด้วย อัญเยชนาอนิจถังคตาโหนติจะ อันว่าชนทั้งหลายเหล่าอื่นเป็นผู้ไม่ถึงแล้วซึ่งความตกลงย่อมเป็นด้วย สาธุวตะ ดังข้าพระองค์ขอประทานพระวโรกาสหนอ ตะวังอันว่าพระองค์พยากโรหิขอจงทรงพยากรณ์โนแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายยถาสภาวโตตามความเป็นจริงอิติดังนี้สกโกอันว่าท้าวสกะปุจฉิตรัสถามแล้วว่า มังคลกถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งมงคลออย่างนี้สมุติตาตั้งขึ้นพร้อมแล้วกัตถฐานีในที่ไหนปฐมังกรอิติดังนี้ เทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วว่า มังคลกถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งมงคลออย่างนี้สมุติตาตั้งขึ้นพร้อมแล้ว มนุสโลเกในมนุษยโลกปฐมังกรอิติดังนี้สกโกอันว่าท้าวสกะปุจฉิตรัสถามแล้วว่า ภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าวสติย่อมประทับอยู่กัตถธานีในที่ไหนอิติดังนี้ เทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วว่าภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าวสติย่อมประทับอยู่มนุสโลเกในมนุษยโลกอิติดังนี้สกโกอันว่าท้าวสกะวัตวาตรัสแล้วว่า มาริสาดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลายเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเอทะจงมา เมื่ออย่างอันว่าเราทั้งหลายปุจฉามะจะทูลถามตังมังคละปัญหังซึ่งมงคลปัญหานั้นภควันตังกะพระผู้มีพระภาคเจ้าอิติดังนี้อาณาเปตวาทรงสั่งบังคับแล้วเอกังเทวปุตตังซึ่งเทพบุตรองค์หนึ่งว่า ตะวังอันว่าเธอปุจฉะจงทูลถามภควันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าอิติดังนี้ อาทายะทรงพาเอาแล้วเทวคนังซึ่งโมแห่งเทวดาอาคันชิเสด็จมาแล้วเชตวนังสู่พระเชตวัน อัฏฐครั้งนั้นเทวปุตโตอันว่าเทพบุตรโสนั้นอภิวาเทตวาถวายบังคมแล้วภควันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ทัตวายืนอยู่แล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง ปุจฉิทูลถามแล้วมังคลปัญหังซึ่งมงคลปัญหาภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าวิสัชเชนโตเมื่อทรงแก้ปัญหังซึ่งปัญหาต่างนั้นตัสสะเทวปุตตสะของเทพบุตรนั้นอภาสิได้ตรัสแล้วสุตตังซึ่งพระสูตรอิมังนี้อิติดังนี้แล อุปติกถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งเหตุเป็นเครื่องเกิดขึ้นเอถะมังคลสุตเต ในมงคลสูตรนี้ออย่างนี้ตาวะก่อน สุตตววัฏฐานัง อันว่าการกำหนดซึ่งพระสูตรมยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว นิทานวจนังอันว่าคำอันเริ่มต้นเอวเมสุตังอิติอาทิมีคำว่าเอวเมสุตังดังนี้เป็นต้นตัทธมังคลสุตเตในมงคลสูตรนั้นอานันทเทเรนะอันพระเถระชื่อว่าอานนท์ ธัมมังสังคายันเตนะมหากัสสปเทเรนะปุตเถนะผู้อันพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะผู้เมื่อสังคายนาซึ่งพระธรรมถามแล้ววุตตังกล่าวแล้ว อรหันตสตานังแก่ร้อยแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายปัญจนังห้า ปฐมมหาสังคีติกาเล ในการเป็นที่สังคายนาใหญ่ครั้งแรก เอกคาถาอันว่าคาถาหนึ่งว่า พหูเทวามนุสสาจาอิติดังนี้เป็นต้นเทวตายะอันเทวดาวุตตากล่าวแล้วเอกาทศคาถา อันว่าพระคาถา11ทั้งหลายอเสวนาจะพาลานังอิติอาธิกา มีพระคาถาว่าอเสวนาจะพาลานังดังนี้เป็นต้นภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตาตรัสแล้ว นิคมวจนังปิแม้อันว่าคำลงท้ายว่าอิทัมโวจะภควาอัตตมนาสาเทวตาภควโตภาสิตังอภินันทิตวาภควันตังอภิวาเทตวาตัตเถวันตระทายิอิติดังนี้อานันทเทเรนะอันพระเถระชื่อว่าอานนท์วุตตังกล่าวแล้ว วจนังอันว่าคำว่ามังคลสุตตังอันว่ามงคลสูตรอิติดังนี้บัณฑิเตนะอันบัณฑิตตังเอตังสัพพังปิวจนังสโมทาเนตวายังคำนั้นนั้นแม้ทั้งปวงให้ตั้งลงพร้อมแล้ววจติย่อมเรียก เจหากว่า ปุจฉาอันว่าการถามว่านิทานะนิคมวจนัง อันว่าคำอันเริ่มต้นและคำอันลงท้ายกิมัตถังเป็นคำมีประโยชน์อย่างไรโหติย่อมเป็นอิติดังนี้สิยาพึงมีไซ วิสัชนังอันว่าการแก้ว่านิทานะนิคมวจนัง อันว่าคำอันเริ่มต้นและคำอันลงท้ายอัตถิกังเป็นคำมีประโยชน์สุตตสะติวิทะกัลยาณปริปุรณถังเพื่ออันยังความงามมีอย่างสามแห่งพระสูตรให้เต็มโหติย่อมเป็นอิติดังนี้พระวยะพึงมี หิจริงอยู่ มังคละสุตตังปิ แม้อันว่ามงคลสูตรอาทิกัลยาณังชื่อว่างามในเบื้องต้นนิทาเนนะเพราะคำเริ่มต้นปริโยสานกัลยาณังชื่อว่างามในที่สุดนิคเมนะเพราะคำลงท้าย มัชเชกัลยาณังชื่อว่างามในท่ามกลางตะทุพยมัชเชนะเพราะท่ามกลางแห่งคำเริ่มต้นและคำลงท้ายทั้งสองนั้นอิติดังนี้แล สุตตววัฏฐานังอันว่าการกำหนดซึ่งพระสูตรเอถะมังคลสุเต ในมงคลสูตรนี้อิทังนี้